ผมมาพบของดีอีกหนึ่งอย่างคุณผู้ชม นี่ คุณผู้ชมเห็นไหม แต่เสียดายนะครับเขาแก่ไปแล้วนะครับเนาะ นี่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  โอ้ เขา ผมมาพบของดีอีกหนึ่งอย่างคุณผู้ชม นี่ คุณผู้ชมเห็นไหม แต่เสียดายนะครับเขาแก่ไปแล้วนะครับเนาะ นี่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  โอ้ เขาคือหมามุ้ยครับคุณผู้ชม แพงนะครับแพงนะครับสำหรับที่เขาไปทำเป็น ข้าวยามลุงนะครับเนาะ เสียดายนะครับเนาะ ผมดูเหมือนดูขนเขาจะแก่ไปนิดนึงนะครับเนาะ ถ้าขนเขาไม่แก่ก็ อาจจะ เอาไปต้มนะครับเนาะนี่นี่นี่ ผมเห็นดูข้างบนนี่อาจจะ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมมา ไอ้ ผมได้อยู่สาม